ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะแม่
จ้า
เนาะค่ะ ท่านใดเนาะค่ะ เจ้าเจ้าของพื้นที่เนาะคุณแม่ คุณแม่ผู้เพิ่นถือสมโก
แก้วใจ บุตรสุรีจ้า
จ้ะ
กินยาขนาดนี้แล้ว
คุณ บ่ตะเก้าคุณแม่เป็นหยังเนาะค่ะ
โอ้ยแต่ก็เป็นเบาหวาน เป็นบ้านเป็นแผลเวลาน้ำแข็ง
เป็นบาดเป็นแผลลูกขอขอลูกขออนุญาตนะแม่เนาะหนูขออนุญาตอันอัน
เป็นบ้านเป็นแผลเบาหวาน
ดูดูเท้าแม่ที่เป็นแผลเนาะค่ะ อันมื้อนั้น
เป็นมาได้สามสี่ปีแล้วจ้าแล้วก็เป็นข้างนั้นและเป็นข้างนี้ที่แรกเป็นข้างซ้าย อันนี้เป็นขวา หลายปีมากก็เลยเป็นข้างขวา
ค่ะ
ขวาซ้ายเนาะบัดนี้ไอ้ก็เว้าที่เอา
ข้างขวาเนาะแม่อันที่ตอนมาน่ะเข้าห้องตัดเนาะแม่เนาะแม่นบ่
จ้าจ้าตัด
ค่ะ
ข้างขวาจ้าจ้า
แล้วแล้วแล้วคุณใช้ทำบ่แม่
ก็เพิ่งจะท่าได้ตัดมาแล้วเพิ่งมาจือยายาสมุนไพรเพิ่นนานนี้ละจ้า
โอ
ก็เลยเพิ่น้มาโฆษณาให้ยายก็เลยได้กินกินแล้วก็ข้าหอม
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วข้าพอก็รู้สึกว่าดีขึ้น
แต่คืนดี
เออดีขึ้นหลายแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็
โอ้
เออเบาเบาขึ้นกว่าเก่าอยู่ที่แรกนะมันจะเจ็บ เวลาเรานอนกลางคืนอากาศเย็นๆนี่จะปวด แต่เดี๋ยวนี้ก็ปวดอยู่กับเป็นบางวัน
เร็วขึ้นเนี่ยเร็ว
กินยังไม่ได้หมดขวดหรอก
<laughs>
ต้องได้ยิน
เนาะค่ะ เนาะค่ะกะแม่ว่าซะเลยก็ว่า อันทานแล้วมันเป็นเป็นซี่ๆนั่นเลยแม่เป็น
เป็นมันเป็นคือมีตัวอะไรซิดๆไปในผิวของเฮาหั่นล่ะค่ะ
โอ
เย็นด้าน้
อ่าแล้วมันเป็นชิดชาดชิดชาดไปหั่นนะ
โอ้
ยายก็ต้องเอาเท้าสะบัดสะบัดสะบัดไป
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
แต่ ท่านโดนแล้วบ่แม่
อ้าวมันก็สองอาทิตย์แล้วเนาะ
สองอาทิตย์
กินมา
นี่เป็นเดือนเลย
หือสองอาทิตย์แล้วเพิ่งดื่มว่า
ยังยังบ่ถึงเดือนเนาะแม่เนาะเพราะว่า
อืมบ่บ่ได้ถึงดอกระวังสอง
โอ้
ค่ะ
อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
เร็วถึงขนาดนี้เนาะ
แต่ก็ดีดีขึ้นคิดคิดว่าดีขึ้นแม่นบ่แล้วคุณพ่อเด้ซะแม่
อ่ารู้สึกดีขึ้น เวลา คุณหมอก็ดีขึ้นอยู่
อ่า
อันกินที่แรกหันแม้ปวดเอวหอมปวดเอวแล้วอ้อฮ้อนคือคือเฮามีอาการไข้ตก พอตกบ่ายมาแล้วเป็นคือมีอาการไข้มันจะอ้อฮ้อนฮ้อนทั้งสันหลัง แล้วเอาผ้าซุบน้ำมาซับ
จ้ะ
บัดเดี๋ยวนี้อะอาการนั้นก็เลยบ่ปวดดอกแต่เพียงปวดอยู่ในปลายนิ้ว้ตีนอยู่นิดหน่อย
โอ
แ
อืม
จ้ะ
ต่ไอ้ที่เคยปวดเอวอันอ้อฮ้อนน่ะก็บ่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้
เช่าไปแล้ว
อื ม
บ่เจ็บเพียงแต่เจ็บเดี๋ยวนี้ยังเจ็บน้อยๆตัวยาสิแลนบ่ ไหลไหลให้แม่เนาะ
แม่น แม่น อ่า ลดปริมาณลงเด้อแม่เด้อ
จ้ะแม่กินหลายแล้วนะ
บ่ทันได้ฮอดเดินเนาะค่ะ กินหลายว่าซั่นเนาะค่ะบ่ทันได้ฮอดเดิน
สิเบิดก่อน
กินยามใด
ค่ะใส่ใส่หันมาเบิ่งกันมันได้แม่เหลือหลายปานเลยนี่เนาะค่ะบ่ทันได้ฮอดเดินกินสองท่านเนาะค่ะ
เพิ่นเพิ่นใจร้อน
<laughs> ใจฮ้อน
อืมจักดีไว้โลดเลยกินหลายขึ้นมันสิหมดแล้วล่ะยายยอมแล้วบาดนี้
จ้า สุดยอดเนาะค่ะแม่กักค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณข้อมูลดีจากแม่กักเนาะค่ะ บ้านหยังก็ค่ะแม่นี่
บ้านหนองพอกใหญ่ค่ะหนองพอกใหญ่ไทยสมบูรณ์
บ้านหนองพอกใหญ่ไทยสมบูรณ์เนาะค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะ คุณแม่
ดีแล้วผู้ใดเพิ่งจะเริ่มเป็นก็ฟ้าวกินโลดมือบ่ทันได้สายเกินไปยายนี่สายเกินไปแล้วมาเจอยานำหลังค่ะแลกกันเจอที่แรกก็สิบ่ได้ตัดนิ้วลายนิ้วแบบนี้ดอก
เปลี่ยนอีผ้านี่ที่สาม
อัน
เดี๋ยวนะแม่ เดี๋ยวเด้อ